ถึงแล้วถึงแล้วเกาะเปิดใหม่ที่เขาบอกกันว่าสวยมากๆเลย
เดี๋ยวก่อนนะคะ ขอตั๋วก่อนนะคะ
นี่ค่ะนี่ค่ะที่นี่ใช่หรือเปล่าคะที่เป็นชายหาดเปิดใหม่แล้วก็จะมีเกาะสวยๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เดินไปตามทางได้เลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ทางนี้เลยพี่ฝนตามพี่เอกมาเร็วเข้า
อ้าวลื่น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 
ฮะใครทำน้ำหกไว้ตรงเนี้ยเดี๋ยวทำความสะอาดก่อน
เราจะต้องช่วยเขาทำความสะอาดนะไม่งั้นแล้วก็อาจจะมีคนลื่นหกล้มอีกก็ได้
มาตรงนี้ไม่ต้องตรวจกระเป๋าแล้วใช่เปล่า
ใช่เพราะว่าตอนนี้เราเป็นผู้โดยสารขาลงแล้วใช่ไหม
ขาขาลงขาเข้าหรือขาออกเนี่ย
<laughs> เรามาถึงที่แล้วอ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คือว่าผมมีปัญหาเล็กน้อยอยากให้ช่วยนะครับ
อ๋อปัญหาอะไรอย่างนั้นเหรอคะ
เมื่อตะกี้เนี่ยผมล็อกกุญแจกระเป๋าแล้วก็ผมก็ลืมว่าเอาไปไว้ตรงไหนนะครับ
อ๋องั้นไม่ต้องเป็นห่วงค่ะโบจัดการให้หน่อยเขาบอกว่าเขาลืมกุญแจล็อกกระเป๋าน่ะ
โบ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 ฟุตฟิตฟุตฟิต
เนาะอะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนเจอแล้ว
ขอบคุณมากเลยนะครับ นี่ผมจะไม่ล็อกอีกแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะเพราะเราเต็มใจช่วยเหลือทุกคนอยู่แล้ว
ในที่สุดผมก็ใช้แว่นกันแดดตัวนี้ได้สักทีนะ หาต้องนานเนี่ย
มาเร็วเข้าพวกเราตอนนี้ได้เวลาที่เราจะต้องไปเที่ยวทะเลแล้วล่ะ
ไว้เจอกันใหม่ขากลับนะคะ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ไปแล้วนะครับ ไว้เดี๋ยวขากลับเจอกันใหม่นะครับ
อีกกี่วันนะกว่าเราจะกลับบ้านกันน่ะ
เที่ยวสักสองสามวันดีกว่า
สองสามวันอย่างนั้นเหรอ
จริงๆอยากอยู่สักสิบวัน
เดี๋ยวก่อนนะนี่ไงเส้นทางที่เขาบอกว่าไปชายหาดนะพวกเรา
เริ่มจากชายหาดก่อนเลยพี่ฝน
นี่ไงเจอแล้วชายหาดแสนสวย
ว้าว ชายหาดมีน้ำทะเลมีคลื่นด้วยชอบจัง
ดีชะมัดเลยนี่มีเปลือกหอยน่ารักจังเลย
พี่ฝนมีปลาให้กินเปล่า
มีปลาแน่นอนเลยปุ๊กปิ๊กชายหาดกว้างๆอะนะ
มีนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย
พี่ฝนครับจอร์จชอบที่นี่จังเลยครับอากาศอบอุ่นมากเลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เกาะสวรรค์ของพวกเรานะครับ
ยินดีต้อนรับงั้นเหรอคะ
นี่ครับ ยินดีต้อนรับครับน้ำมะพร้าวคนละหนึ่งหนึ่งลูกใช่ไหมครับ
ดีจังเลยพี่เอกดูทางนี้แล้วเขาเขามีน้ำมะพร้าวให้เราสดๆใหม่ๆเลย
อร่อยมากเลย มีลูกมะพร้าวหล่นลงมาด้วยพี่ฝนเมื่อกี้เนี่ย
ลูกมะพร้าวหล่นลงมาอย่างนั้นเหรอ
เกาะนี้เขามีมะพร้าวเยอะไงก็เลยมีตกลงมาบ้างอะนะ
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองนั่นดูโบกับปุ๊กปิ๊กแล้วก็จอร์จสิเขาเล่นเขาเล่นอะไรนะปราสาททราย
ฉันจะทำปราสาททรายที่ใหญ่ที่สุดในนี้ให้ดู
ฉันด้วยปุ๊กปิ๊กฉันจะเล่นกับนายด้วยก็แล้วกันฉันจะสร้างปราสาททรายให้เป็นรูปฉันนะนะ
บู
โบบอกว่าโบก็อยากได้ปราสาททรายเหมือนกันครับ
ว่าแต่ว่าที่นี่มีอะไรให้เราเยี่ยมชมอีกไหมนะ
นี่มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
เออง่วง
เราสามารถนอนพักชมวิวทิวทัศน์ตรงนี้ได้
เฮ้อหลับ
หลับแล้วเหรอ
ลมเย็นมากเลยพี่ฝนหลับเลยนอนแป๊บเดียวเอง
ไอศครีมไหมคะไอศครีมไหมคะ
น่ากินเดี๋ยวเหมือนกันนะร้อนๆแบบนี้ขอไอศครีมหน่อยนะครับ
ว้าวมีหลายรสชาติเลย
ของพี่ฝนได้อะไรมาน่ะ
อืมพี่ฝนได้รสบลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่
อ๋อนี่อะไรอ่ะอ๋อไอติมกะทิงับงำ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 
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยครับเข้มข้นมากเลยมะพร้าวกะทิเนี่ย
อืมอร่อยมากๆเลยแล้วก็นี่เขามีห่วงยางให้กับพวกเรานอนเล่นด้วยล่ะ
แบบนี้ก็ดีนะพี่เอกอยากเล่นห่วงยางมั่งเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวไปดูตรงนู้นก่อนดีกว่า
มาทางนี้เร็วเข้าโอ้อะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อน นั่น ถ้าจำไม่ผิดนั่นคือคุณ lifeguard นี่นา
เออสวัสดีครับเออคุณนักท่องเที่ยวใหม่ใช่ไหมล่ะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
คือว่าพวกเราเพิ่งแวะเข้ามาเที่ยวใหม่นะครับมีอะไรแนะนำหรือเปล่าครับผม
ใช่แล้วล่ะค่ะมีอะไรแนะนำสำหรับท่องเที่ยวที่นี่ไหมคะ
เล่นตามสบายแต่ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะครับ
อ๋อได้เลยค่ะมาทางนี้แล้วค่ะพี่ฝนเจออันนี้ปลาดาว
ปลาดาวเนี่ยนะพี่ฝน
ใช่เจอปลาดาว
อ่ามีเก้าอี้ให้ด้วยแล้วก็มีโต๊ะด้วยนะเนี่ย
มีเก้าอี้ชายหาดแล้วก็มีโต๊ะชายหาดมีร่มด้วยเออ
บุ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 
เดี๋ยวก่อน นี่อะไรนะ
ลายแทงคุ้มสมบัติหรือเปล่า
ลายแทงขุมทรัพย์มหาสมบัติอย่างนั้นเหรอ
จะมาอยู่ในนี้ได้ไงอ่ะ
อ๋อ เหมือนกับว่าจะเป็นชิ้นส่วนอะไรบางอย่างนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่เอกเห็นแค่ลำโพงแล้วก็ประแจน่ะ
งั้นเอาอย่างนี้พี่ฝนมีความคิดอะไรหลายอย่างแล้วพวกเรา
พี่ฝนจะทำอะไรอ่ะ
เรามาตามหาขุมทรัพย์มหาสมบัติตามที่เขาบอกกันดีกว่า
แสดงว่านี่เป็นความลับของเกาะนี้ใช่ไหม
ใช่
อืมว่าแต่ว่าเราจะไปหาของพวกนั้นได้จากที่ไหนอ่ะ
อืมเออเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้หน้าตาคุ้นๆจังเหมือนกับว่าเป็นที่ตรวจสอบขุมทรัพย์มหาสมบัติหรือเปล่า
ฮะที่ตรวจหาสมบัติน่าสนุกดีเหมือนกันนะพี่ฝนนะ
ใช่งั้นเราลองทดลองทดลองใช้กันเลยไหมอ่ะ
คือว่า นั่นเป็นเครื่องตรวจหา พวกโลหะหนักนะครับ
อ๋อตรวจหาโลหะงั้นหมายความว่าก็สามารถตรวจหาสมบัติได้ใช่ไหมคะ
ก็ได้อยู่นะครับคือผมขอพักผ่อนแป๊บนึงนะครับตรวจหามาครึ่งวันแล้วเหนื่อย
อ่ะงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพวกเราขอยืมมันนี่ไปก่อนนะคะ
ได้เลยครับผม
ดูเหมือนว่า จะมีเสียงสัญญาณอะไรบางอย่างนะพวกเรา กรุงกริงกรุงกริงกรุงกริง
เสียงอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อน เสียงดังดังเพิ่มขึ้นมาแล้วกรุงกริงกรุงกริง
เออคุณนักท่องเที่ยวว่ายังไงล่ะครับ
ดูเหมือนว่าเรากำลังจะออกตามหาขุมทรัพย์มหาสมบัติแล้วเสียงสัญญาณก็มาดังตรงนี้นะคะ
จริงด้วยนะครับเมื่อกี้เขาเปลี่ยนเป็นไฟสีเขียวนะครับ
กรุงกริง กรุงกริงกรุงกริง งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า ตรงนี้เสียงดังมาก แล้วขุดเลย
ขุดตรงเนี้ยเหรอพี่ฝน
ใช่
ฮะ พี่เอกเจอประแจนะ
จริงเหรอ
บุบุบุ
บอบอนี่นายเจอเหรอ
ประแจ ประแจที่โบ้ขุดขึ้นมาเมื่อกี้ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ คุ้นๆอยู่นะพี่ฝนนะ
คุ้นๆอย่างนั้นเหรอ
ลายแทงพี่ฝนไง
อ๋อจำได้แล้ว ลายแทงขุมทรัพย์มหาสมบัติ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ เครื่องนี้น่าจะมีประโยชน์มากเลย
อุปกรณ์อีกสองอย่างที่เราจะต้องตามหา บูบูบู
บุ๊กปิ๊กบอกว่าไงน่ะ
เจ้าโบ้บอกว่าอยู่ตรงนี้นะมีอะไรบางอย่างอยู่ด้วยนะ
อ๋อ นี่ไงโทรศัพท์
โทรศัพท์ไม่ได้อยู่ในลายแทง แต่ว่าก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ
โทรศัพท์อย่างนั้นเหรอ ใครทำหายนะพวกเรา
เดี๋ยวเอาไปให้คุณไลฟ์การ์ดแล้วก็ให้ประกาศตามหาแล้วกัน
โอ้เดี๋ยวก่อน ไม่ต้องแล้วล่ะ พี่ฝนรู้แล้วว่าเป็นโทรศัพท์ของใคร
โทรศัพท์ของใครอ่ะ
เมื่อกี้เขามีรูปภาพขึ้นมาน่ะ
อ๋อ รูปภาพเจ้าของโทรศัพท์งั้นเหรอ
ใช่ เดี๋ยวก่อนเหมือนกับว่าโบจะเจออะไรบางอย่าง
บูบูบู รูปร่างหน้าตาเหมือนลำโพงที่อยู่ในลายแทงเลยนะ
หรือว่าจะเป็นชิ้นส่วนที่หายไป
ชิ้นส่วนที่หายไปอย่างนั้นเหรอพี่ฝน
กุ้งกิ้ง กุ้งกิ้ง กุ้งกิ้ง
บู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 
ปุ๊กปิ๊กโบเจออะไรอย่างนั้นเหรอ
เจ้าโบบอกว่าแถวนี้มีอะไรบางอย่างอยู่ด้วยได้กลิ่น
ได้กินอย่างนั้นเหรอ
อะไรกันน่ะ
นี่ไงเจอแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าดูจากอุปกรณ์ที่เรามีทั้งหมดแล้ว แล้วก็ลายแทงแล้วล่ะก็
พี่ฝนครับ จอคิดว่าพวกเราจะต้องนำมารวมกันแล้วก็ประกอบเข้าด้วยกันนะครับ
เรียบร้อยพี่เอกซ่อมให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอ๊ะ
เออเดี๋ยวก่อนนะ พี่เอกซ่อมแล้วเหรอ
ทำไมมีตาสัญลักษณ์ไร้กาดอยู่ด้วยอะ
หรือว่าอันนี้จะเป็นของคุณไลฟ์การ์ดหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอซ่อมอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยใช้งานได้แล้วแบบนี้
ใช้งานสำเร็จแล้ว
โอ้ หาต้องนานไม่รู้ว่าหายไปไหนขอบคุณนะครับ นี่ของตอบแทนที่ระลึก
โอ้มีของรางวัลด้วย ความจริงแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ไม่ได้อยากจะได้ของรางวัลสักเท่าไหร่ แต่แบบว่าถ้าได้มาแบบนี้ก็ก็ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับให้เล่นฟรีหนึ่งวัน
ขอบคุณมากเลยนะคะ
อันนี้เป็นเจ็ตสกีของผมเองครับ เอาไว้ใช้ออกไปช่วยเหลือคนเวลาตกน้ำ
บืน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 บื
เอ้า พี่ฝนหายไปแล้วโอ้โห
น พี่ฝนหายไปไหนแล้วครับ
เผลอแป๊บเดียวไปถึงไหนแล้วเนี่ยพี่ฝน
มาแล้วมาแล้ว
ไปไหนมาเนี่ย
พี่ฝนไปขับเจ็ตสกีมาสนุกมากเลย
เดี๋ยวก่อนนะ ถ้ามาจากทางนั้นนี่ไปวนรอบเกาะมาเหรอเนี่ย
ใช่ไปวนรอบเกาะมาสนุกมากเลยเพจขึ้นมาเร็วเข้า
นึกว่าขี่ไม่เป็นแล้วก็ออกไปกลางทะเลซะแล้ว
มาแล้วมาแล้วขึ้นมาเลยบ้าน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 บ้า
เออ เบาๆเบาหน่อย เบาหน่อยอ้อ
น สนุกมากเลยแล้วพวกเรา
เบาหน่อยพี่ฝน เดี๋ยวหล่นลงไปนะ
อ่าไม่หล่นไม่หล่นไม่หล่นแน่นอน
ท่าทางสองคนนั้นสนุกกันใหญ่นานจะโบ
สนุกมากเลยพวกนายอยากจะไปเล่นกับฉันบ้างหรือเปล่า
บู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 
เดี๋ยวไว้คราวหน้าก็แล้วกันครับ
อืม ว่าแต่ว่าเรามาที่นี่ทำไมอ่ะ
พี่ฝนจะนำโทรศัพท์มาคืนเขา
คืนใครอ่ะ
คุณลุงคนนี้ไง
โอ้โห ขอบคุณมากเลยนะ ฉันใช้เครื่องตามหาอยู่ตั้งนาน นี่ของตอบแทนนะจ๊ะ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะความจริงแล้วเราไม่ต้องการของตอบแทนก็ได้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอก ฉันขายลูกบอลอยู่ตรงนี้เอง เอาไปเถอะเล็กๆน้อย
อ๋องั้นก็ขอบคุณมากเลยค่ะ
ๆ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ดีจังเลยนะที่เราเจอโทรศัพท์ของคุณลุงแล้วก็นำมาคืนเขาจนได้นะ
พี่ฝนก็ตาไวมากเลยนะ เป็นพี่เอกนี่เอาไปส่งไลฟ์การ์ดก่อนแล้ว
มาแล้วเข้านี่เขามีอะไรนะเรือใบด้วย
เรือใบแบบนี้น่าเล่นมากเลย พี่เอกไม่เคยเล่นมาก่อนเลย นี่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 
พี่ฝนก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันว้าวอย่างสนุกเลย
ตกลงแล้วเราจะอยู่กี่วันกันแน่เนี่ยพี่ฝน
ฮะตอนแรกคิดว่าสักสองสามวันแต่ตอนนี้ ยังไม่มีกำหนดกลับนะนะ
ยัง ยังไม่มีกำหนดกลับอีกงั้นเหรอ
ใช่อยู่ที่นี่พักผ่อนไปก่อนก็แล้วกัน
บู